ลูกค้าก่อนค่ะลูกค้าก่อนนะลูก
ต้าเหนิงคะอยากให้พูดถึงความรู้สึกของการเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับดีน่าในครั้งนี้
ค่ะก็จริงๆดีใจมากเพราะว่าดีน่าก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเราได้ยินมาแบบนานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเปิดทีวีมาไปเดินห้างอะไรก็เจอก็วันนี้ได้มาแบบเป็นตัวแทนแล้วก็ represent ความเป็นดีน่าก็ดีใจมากๆเลย
อยากให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีน่าแล้วก็แคมเปญนิดนึงค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็แคมเปญใหม่ของดีน่านะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะโอเค <laughs> ค่ะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะคือเรามีหลากหลายมากโอ้โหอยู่ทางโน้นมันมีทั้งแบบงาดำแล้วก็ธัญพืชอื่นๆแบบเยอะแยะมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวเบื่อก็สามารถเอาไป
แล้วมีมือสั่นแต่ไม่รู้
mix ทำเป็นสูตรต่างๆแล้วไปปั่นกับโยเกิร์ตกับเวย์กินสมัยนี้ก็คือแบบง่ายมากหลากหลายสุดๆค่ะ
อย่างแคมเปญนี้น่าจะบ่งบอกถึงอะไรสำหรับตัวต้าเหนิงเองของเชื่อว่าดีมันต้องดีน่า
ค่ะถ้าอย่างตัวหนูเองหนูก็ represent ความที่แบบเราแบบทำงานหนักมากๆแบบทำหลายๆอย่างมากๆแต่ว่าพอเราเชื่อว่าแบบเราทำมันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือแบบมันต้องออกมาดีถ้าเราเชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มึงเคยไปเข้าฝัน
แสดงว่าปกติคืออยู่บ้านนี่คือเราเอาเมนูดีน่ามา mix mix นี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แบบบางทีเราก็เอามาผสมแบบเอามาปั่นมาผสมอะไรเงี้ยเพราะหนูเป็นคนชอบกินงาดำอยู่แล้วโดยส่วนตัวค่ะแล้วก็พอแบบมาเจอดีน่าที่แบบเวลาเดี๋ยวนี้ คือเหมือนถึงเราไม่ได้สามารถกินได้แบบไม่เลือกเหมือนตอนเด็กๆแล้วอะค่ะเราก็ต้องเหมือนหา light meal ที่แบบเรากินได้ระหว่างวันแล้วก็ดีน่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบเราแบบไม่ต้องกลัวอ้วน แล้วก็อยู่ท้องด้วย
เรามีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกไหมที่แบบว่าเผื่อใครอยากได้สูตรลับของเราที่แบบควบคู่กับดีน่าเราเนี่ย
อ๋อจริงๆหนูอะกินสลับไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบวันนี้อยากกินแบบนี้เพราะดีน่าเนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆก็ทุกคนสามารถเลือกตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถแบบสลับระหว่างวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องแบบ การแบบเขาเรียกอะไรวัยการแบบ ความเขาเรียกอะไรการแก่เหรอคะชะลอวัยเออไม่รู้พูดไงแต่ถ้าอย่างงาดำที่หนูชอบกินอะค่ะมันจะช่วยเรื่องแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เหมือนช่วยชะลอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายแล้วฝาก
ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะ
เออ
โอเคค่ะ ครับ
อันหนึ่งค่ะกลัว
อ่ะอัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างเข้าโรงพยาบาลพร้อมกัน
เกิดอะไรขึ้น
เออคือเหตุการณ์ต่างกันนะคะแบบถึงว่าเจนเนี่ยเขาเป็นอยู่แล้วเขากระดูกหลังเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นหลังจากนั้นแต่ว่า เป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์กันคือหนูเหมือนถ่ายงานอยู่แล้วก็เกิดจากการเกร็งตัวแล้วเหมือนบิด แล้วมันดังกล็อกแล้วก็เหมือนขยับไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปสองข้อค่ะ แล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวา ไอ้ขาขวาเลยถ้าแบบยืนนานหรือนั่งนานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชาแล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานก่อนหน้านี้ของเรามันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับว่ามันจะกรอบขนาดนี้
ไม่มีเลยค่ะคือตอนที่หนูเป็นอะหนูก็ตกใจมากคิดว่าเหมือนอาจจะเป็นแบบความแก๊สของเราที่แบบปวดเมื่อยปกติแต่ว่า
เอี้ยวตัวนิดนึงเลย
ใช่แต่ว่าพอมันเป็นจังหวะที่แบบดังกล็อกแล้วมันแบบเหมือนกลับมาแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันเจ็บมากเลยค่ะก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วไป สแกนเข้าเครื่องอะไรก็เลยรู้ว่าหมอนรองเนี่ยมันเคลื่อนแบบไปสองข้อตอนแรกก็งงว่าแบบคนเรามันเป็นกันได้ง่ายๆเลยเหรออะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เพราะว่าหนูอาจจะแบบกล้ามเนื้อแข็งแรงไม่พอในจังหวะนั้นหรืออาจจะแบบไม่ได้แบบเหมือนมันพยุงไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเคลื่อนแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาจริงๆต้องพัก3
ไม่งั้นพี่ข
เดือน
อขยี้ยิ่งตอนที่มันเกาะมันจากอะไรนั่งบิดตัวเอี้ยวตัวหรือ
นั่งบิด
เหมือนนั่งนั่งแล้วก็เหมือนเกร็งท้องเขาเรียกว่านั่งแล้วเหมือน เหมือนนั่งแล้วแบบนั่งไม่ถูกท่าแหละค่ะแล้วเหมือนพอบิดตัวมันกล็อก
อ่า แล้วก็แค่เอี้ยวตัวบิดตัวปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้สึกเลยเหรอว่ามันกล็อกเลย
มันกล็อกแล้วมันเจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็
มันจี๊ดเลยเหรอ
เออ
ขาขวามันก็แบบไม่รู้สึก
เอาขาก็ชาไปด้วย
ใช่มันชาใช่เขาไม่ไปแตะเส้นไปทับเส้นประสาทขวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ณตอนนั้นคือคิดถึงหมอเลยหรือว่าคิดแค่เดี๋ยวมันก็หายหรือว่า
คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะเพราะตอนนั้นหนูถ่ายงานอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องรีบถ่ายงานให้เสร็จแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันไม่ปกติแบบไม่เคยเป็นแบบนี้อะไร
แสดงว่าระหว่างถ่ายงานมันก็ยังมีความจี๊ด
นั่น
ใช่ก็ร้องไปด้วยถ่ายไปด้วยแต่ว่าก็ถ่ายให้เสร็จ
เออเธอต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอเหนิง
ก็ คือหนูไม่รู้ว่ามันหนักแต่หนูรู้ว่าหนูเจ็บแล้วก็
อ่า
คิดว่าเคสขัดย่อปกติ
อยากจะแบบให้มันเสร็จใช่ไปก่อนแล้วค่อยไปอะไร
อ่า
ไม่แล้วงานนี้คือต้องยิ้มหรือว่าต้องอะไรมาแสดงสีหน้าหรือยังไงไหม
อย่างเงี้ย ดีที่มันโชคดีที่มันยิ้มไม่มากค่ะ
อ่า
อ่ะแล้วพอไปโรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เราตกใจไหมว่ามันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
เป็นเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกว่ามันไกลตัวมันน่าจะเป็นสำหรับคนที่อายุแบบเยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะเออหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ๋อมันถึงหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขั้นตอนการรักษาของหมอยังไงฮะเหนิง
คือมันจะไม่หายไปเลยตลอดชีวิตค่ะเพราะว่ามันเคลื่อนไปแล้ว ก็คือต้องเหมือน maintain แบบพยายามจะทำให้แบบ
กายภาพเหรอ
กายภาพแต่ว่าตอนนี้หนูเจาะหลังกระดูกหลังฉีดสเตียรอยด์เข้าไปแล้วค่ะก็ช่วย ได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ค่อยดีค่ะหมายถึงว่ายังเอาไปทำให้มันแบบ
เอ็กซีหมอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนยังไปกระแทกมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังจะปวดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆเพราะว่า วันที่มันเคลื่อนแล้วมันไม่มีทางกลับมาค่ะ
เครียดไหมลูกกับแบบต้องเป็นตลอด
มันกังวลไหมกับการ
จริงๆ
ชีวิตเลย
ใช้ชีวิตไม่ได้ 100%
เครียดนิดนึงเพราะว่าจริงๆหนูต้องพัก3 เดือนแบบไม่วิ่งไม่ใส่ส้นสูงไม่อะไรแต่ว่าหนูถ่ายพุทธานาคีอยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็เหมือนจะแบบมีบูบูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ กลัวว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหมอได้วิธี save ไหมอันทั้งที่เราต้องทำงานอยู่เนี่ย
วิธีจริงๆหมออยากให้นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะ ใช่
ใส่เครื่องพยุงหลังหรือว่าอะไรไม่ได้ไหม
จริงๆหนูมีเข็มขัดพยุงหลังต้องใส่ตลอดค่ะ
อ่า อ่า
เราดู หน่อยเลยนะหมายถึงอะ
น้อยมากจริงๆหนูว่าซ่าเพราะว่ามีรอบนึงที่แบบหนูเข้าไปแล้วใช่ป่ะคะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไหวหนูแบบแค่นี้เองหนูออกมาทำงาน แล้วหนูก็กลับเข้าไปเลยอีกวันหนึ่งเพราะว่าแบบหนูยืนแบบยืนได้แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็ต้องแบบไม่ใส่ส้นสูงไม่วิ่งไม่กระโดดอะไรเงี้ยออกกำลังกายก็แบบเหมือนยังไม่ได้
อย่างนั้นวันนี้พอออกมาทำงานแล้ว ท่าไหนที่มันจะทำให้เราปวดขึ้นมาทันที
จริงๆก็ทุกท่าค่ะเพราะว่าเหมือนมันเจ็บอยู่แล้วนิดนึงมันเหมือนเป็นเรียกปวดรำคาญป่ะคะ
เออปวดรำคาญ
ถ้าเหมือนแบบเอี้ยวตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ายืนนานๆก็เดี๋ยวแบบอีกแป๊บนึงขาขวาก็จะชาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ถ้าอย่างงานเราสมมติอย่างงานเรามันต้องมีเดินแบบถ่ายละครหรือว่าจะต้องมีฉากอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็อดทนเอา
แต่ว่าไม่ถึงทำให้เราแบบพลาดงานนั้นไปใช่ไหม
จริงเหรอ
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้บางงาน Cancel หรือบางงานจะต้อง
cancel ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงจริงๆมีก่อนหน้านี้ที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่แบบเหมือนกองหนังก็ต้องเหมือนแบบขยับช่วยเราอย่างก็ขอบคุณมากๆแต่สุดท้ายก็กลับไปถ่ายค่ะหนูไม่ได้พักแบบที่หมอบอก
ครับ
ค่ะ
อย่างตอนนี้เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบมีความเกรงกังวลไหมว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันจะเดิน
ไม่เหนอแล้วต่อไปต้อง
ว่ามันจะกระทบ
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆก็กังวลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบกระดูกสันหลังเนาะก็มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้เพราะว่ามันก็28เองค่ะหมายถึงว่ามันจะหยุดไปเลยก็ไม่
เออ
อย่างหนึ่งถามหมอไหมว่าการผ่าตัดมันช่วยไหมหรือว่า
ได้อะไรเงี้ย
ทานยากายภาพไปเรื่อย
คือหมอบอกว่ามันก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีทางหายอยู่แล้วอะไร
แล้วคุณหมอได้แนะนำท่าแบบบิดที่ถูกต้องไหม
เออ
จริงๆหนูต้องไปกายภาพค่ะ ถูกแบบให้บ่อยที่สุดยิ่งดีอะไรเงี้ย
แล้วมันมีท่าที่บิดถูกต้องได้ไหม
เนาะ
บิดตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่
ไม่ได้
เนอะสุดท้ายเราต้อง balance ชีวิตใหม่ไหมในการทำงานอะไรเงี้ย
ไม่งั้นพี่ถามอาจารย์
ใช่แต่หนูก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่า
balance เยอะไม่ได้
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นหมอบอกว่ามันร้ายแรงสุดคืออะไรถ้า
เออ
<laughs> ร้ายแรงสุดเหรอคะ
มันยัง ใช่
เออ
จริงๆมันก็ร้ายแรงอยู่แล้วเพราะว่ามันแต่ว่า
ไปแล้ว
มันเคลื่อนไปแล้วแล้วก็ไปทับเส้นประสาทขวาแล้วแต่
อ่า
อ่า
ว่ามันยังไปทับไม่มาก
อืม
คือมันยังไปทับได้อีกแต่มันไม่ต้องทับก็ได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันนั่งรถไปนานๆก็ไม่ได้สินั่งนานๆใช่ไหม
ก็จะปวดก็ต้องขยับตัวบ่อยๆใช่ค่ะ
เออ
โอ้โห
แสดงว่าถ้าเห็นเหนิงเดินไปเดินมาบนเครื่องบินก็ไม่ต้องแปลกใจ
ใช่ใช่ดูเห็นหนูขยับบ่อยๆไม่ต้องแปลกใจใช่ค่ะ
เพราะเหนิงแต่ดูเรื่องซีเรียสแต่ทำไมดูเหนิงแบบว่ายัง
นะฮะกังวล
เออ
ก็หนูรู้สึกว่าหนูทำอะไรแบบไม่ได้ไปกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันขัดใจตัวเองใช่ไหมปกติเราเป็นคนที่แบบว่าฟุบฟับฟุบ
เออ
ใช
ฟับแต่ว่าตอนเนี้ย
เอ่อ
ใช่ค่ะก็จะนิดนึงค่ะ
เจ เจเจเขาว่ายังไงบ้างลูก
แล้วเจเขาว่าไงบ้างพอเจเขารู้เรื่อง
คือเจเขาเป็นมานานมากแล้วพอเขาเป็นอีกรอบนึงเขาก็เลยเหมือนเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูที่แบบไม่เคยเป็นเลยแบบไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะคือ
อาเจเขาเป็นมาก่อน อ่า
เออ
อาจจะมีกระดูกที่แบบเหมือนหนูโตหนูสูงเร็ว
เออ
เออ
มีบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบเกี่ยวกับหลังที่แบบเอี้ยวตัวไม่ได้นั่งนานไม่ได้หรือว่าจะปวด
ก็คือเป็นอาการเดียวกันเลย
เจหนักกว่าค่ะเจเลื่อนไป 3-4 ข้ออะไรอย่างเงี้ย
เจหนักกว่าด้วย คำแนะนำของเขาคืออะไร
ในฐานะคน
ทน
ระหว่างที่เจว่าหลัง
ทน
เทิน
ระหว่างที่เจเขาเป็นเราได้เห็นอาการเจแล้วเรายังไงบ้างนะตอนนั้นที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็นเลย
ก็งงว่าแบบมันแบบมันเออมันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นเท้าแบนด้วยค่ะ
อายุยังน้อยทำไม
อ่า
ขอโทษนะเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขาเป็นแบบเหมือนกระดูกเคลื่อนไปด้วยแต่ว่าหนูไม่เคยเข้าใจอาการมันจริงๆอะค่ะ
เข้าใจ
ไม่เคยแบบไม่รู้ว่าแบบลุกก็ยากนั่งก็ยากเอี้ยวตัวก็ยากขยับก็ยากอะไรเงี้ยพอมาเป็นเองอะคือตลกมากเลยค่ะเพราะว่าเจเข้าไปก่อน
อ่า
แล้วหนูเข้าตามแล้วที่โรงพยาบาลใจดีมากจัดให้อยู่ห้องตรงข้ามกัน
อ๋อ
แบบเหมือนเผื่อเหงาก็ยังแบบ
เออ
ก็เดินข้ามไปข้ามมา
เออแต่จริงๆหนูก็ไม่ลุกเลยเพราะหนูลุกไม่ได้อะไรเงี้ย
เออเขาบอก
เออ
แต่เจเขาก็ลุกมาบ้างเลย
เขาบอกเราไหมว่า
แต่เจเขามาดูบ้างด้วย
ยินดีต้อนรับ welcome
เออ welcome ค่ะอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆมันคุยกันไหมเพราะด้วยความที่มันเป็นอาการเดียวกัน
เออเราเดียวกัน
แต่มันไม่มันคนละเหตุการณ์แบบ
เออ
แต่ว่าเออมันโรคเหมือนกัน
คือแปลกมากใช่อะ
อ่าหรือพื้นฐานโรคเหมือนกัน
ข้อเดียวมีข้อที่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้
ว่า กันด้วย
โอ้
ยแต่มันเป็นข้อยอดฮิตอยู่แล้วค่ะ
เออ
อ๋อคอย
L4 L5 ใช่
พูดแท
แล้วนี้เรา
เรางง
้
พูดแทนแล้วล่ะ
ไหมด้วยความ
แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นไปกับหนูนะคะ
ไม่เรางงไหมด้วยความ
โปรดรักษาสุขภาพ
แล้วนี้เราต้องนัดกัน
ที่เราเป็นแฟนกันแต่ทำไมเป็นเหมือนกันน่ะ
เออใช่
เออ
เรางงไหมอ่ะ
เออ เป็นเออ
ไม่รู้อะค่ะ
เออ
แต่ก็แบบหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้แหละค่ะแบบจริงๆคนเขาก็เป็นกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วนี้ต้องนัดกันไปกายภาพ
ต่างคนต่างไปค่ะเพราะว่าเหมือนอาการมันก็แบบไม่ได้เท่กันเขาก็จะแข็งแรงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนละแบบ
เข้าใจหัวอกเขาแล้ว
เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นแล้วเป็นหนักกว่าเขาด้วย
หรือว่าเราต้องออกกำลังกาย หรือว่าเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
จริงๆต้องเป็นแบบนั้นค่ะจริงๆหนูว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรงมาตลอดอ่ะหมายถึงว่าร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็เจอก๊อกเดียวก็ไปเลยเหมือนกัน
ระดับหนึ่ง
และนอกจากนี้ก็คืออันนี้ก็ภูมิตกด้วยเลย
อ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูเป็นแบบแพ้ง่ายอยู่แล้วอะไร
ต้อง ดวงไม่ค่อยดีไหมปี
เราคิดว่าเราจะควงคู่ไปทำบุญกันคู่กันมั้ย
ดวงไม่ค่อยดีไหม
เออ
อะไรนะคะ
ไปทำบุญคู่กันมั้ย
วัดไหนดีคะ
<laughs> เรารู้สึกแบบชงไหมปีนี้ชงไหม
เราเชื่อไหม
เหมือนหนูอ่านแล้วชวดไม่ชงอะค่ะ
อ่า
แต่ว่าชีวิตหนูมันก็เป็นแบบนี้แบบมาตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
มา
เราเคยรู้สึกแบบอยากจะพากันไปทำบุญอะไรไหมแบบรู้สึกอุ้ยทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้
มันเหมือนมันเกิดแต่กับเราจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็น
อ่า
บิ๊กดีลขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ
ถ้าว่าตอนนี้ก็คือทำใจ
แต่จะมากไอ้มากพอ
อ่ะ
เอา
อ่า
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตรงหมอก่อนแป๊บนึงหมอบอกไหมว่าอายุยังน้อยแต่ทำไมถึงเป็น
หมอไม่พูดคำที่เจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่า
เนี่ย
มันอยู่ที่การใช้ชีวิต
หนึ่งมีคนพูดย้ำมาจะตลอด
<laughs> ใช่ แต่ว่าหมอก็เหมือนแบบอยากให้แบบเหมือนระวังจริงๆเหมือนช่วงที่หนูเป็นอ่ะเขาแบบอยากให้หนูนอนนิ่งๆไปเลยเขาพูดว่าแบบนอนนิ่งๆดีที่สุดเลยแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนมั่นหน้ามากเขาออกไปทำงานแล้วเขาก็แบบไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไหวก็กลับมาก็ได้กลับมาจริง
จริง
ถ้ากับว่าตอนนี้คือทำใจได้แล้วที่แบบจะอยู่กับมันไปตลอดนะ
อ่า
ทำใจไม่ได้แต่ว่าไม่แบบเหมือนไม่รู้ต้องทำหมายถึงว่าไม่มีทางอื่น
ไม่
อ่ะก็
เกิด
แล้วอะไร
คือพยายามต้อง
จะ
เงี้
ใช้ชีวิตไป
ชีวิต
ยใช่
กับมัน
กันมา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
อ่ะโอเคค่ะเหนิงขอบคุณค่ะลูก
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่าย หนึ่งเป็นข้อไหนนะ
ผมบอกอะไรนะ
L4 L5 ค่ะ
ใช่ก็ต้องอยู่มันเกิน